สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาเยี่ยม เขาเรียกว่าการเลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่งนะฮะเป็น EP แรกเป็นคลิปแรกเป็นคอนเทนต์แรกของผมเลยที่มาเจอวิธีการเลี้ยงแบบนี้นะฮะวันนี้ผม เอาความรู้แล้วก็เอาเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยมาฝากพี่น้องเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยเลยเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับผมหมอขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมชื่อแถวๆนี้เขาเรียกผมหมอเนกฮะแต่ผมชื่อจริงชื่ออเนกส่งกลิ่นครับ
ครับผม ครับผม
ผมทำงานอยู่ที่รพสตบ้านหนองพะวาฮะตำแหน่งผู้อำนวยการครับ
ครับผม อยู่ในวงการวัวมากี่ปีแล้วครับ
โอ้โห พูดถึงถ้าอยู่วงการวัวเนี่ยผมเลี้ยงแต่จบใหม่เลยครับจบเมื่อปี236เลยฮะ
ครับ
พ่อให้3ตัวตอนจบใหม่เป็นของฝันตอนเรียนจบมหาลัยครับ
อืม อืม
ก็เป็นวัวไทยๆ3ตัวธรรมดาฮะเป็นแม่ลูกๆ3ตัว
ครับ ครับ
แล้วผมก็เลี้ยงเรื่อยๆมาจนประมาณนี้28ปีแล้วครับ
ประมาณเกือบ30 ปีแล้ว
เกือบ30ปีเท่าอายุราชการแล้วครับ
<coughs> ครับผม
อ่าฮะ
อ๋อตั้งแต่เริ่มรับราชการก็เริ่มเลี้ยงวัวควบคู่กันมาด้วย
ครับ ครับตลอดเลยครับ
อ่า
แต่ถ้าเป็นควายเนี่ยหรือกระบือเนี่ยผมเพิ่งมาเลี้ยงประมาณสัก10 กว่าปีฮะ
ครับครับครับ
ฮะ
<coughs> บอกได้ไหมอันไหนอาชีพหลักอาชีพรอง
<laughs> จริงๆเนี่ยครับผมไม่อายครับ
<laughs> อ่ะ
น้องๆในวงการเขาเรียกผมพอสายเทา
ผอสายเทาคืออะไรหมอ
คือผมเนี่ยไปทำงานไม่ตรงเวลา
อ่ะ
คือไปประมาณ9 โมงครับ
<laughs>
แล้วก็11 โมงครึ่งก็กลับบ้านบ้าง
อืม
แล้วก็3 โมง 4 โมงก็กลับบ้านบ้าง
อืม
เพราะว่าเรามีอาชีพแบบนี้ครับแต่หน้าที่ราชการไม่เสียหาย
อืม อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ส่งเสริมให้ทำงานอยู่กับบ้าน work from home ได้อยู่ฮะ
ครับ ครับครับครับผมครับผม
ครับ
ปัจจุบัน ในคอก
โอ้จะเรียกคอกเลยครับเรียกทุ่ง
อ่ะในทุ่งมีกี่ตัว
โอ้เนี่ยถ้าพูดถึง พูดยากครับประมาณสัก40แล้วครับ
ครับ ประมาณ40
40ครับเพราะชุดหลังคลอดมา2ตัวนะครับ2 ตัวประมาณสักมันคลอดเมื่อ15พฤศจิกาครับ2ตัว2 ตัวครับ2ตัวพร้อมๆกันเลยครับ
ครับ ครับ หมอครับวิธีการเลี้ยงของหมอเนี่ยเขาเรียกอะไรฮะแบบนี้
ก็ของผมเนี่ยจะกึ่งไล่ทุ่งกับล่ามทุ่งหรือว่าเป็นแบบคล้ายๆบุฟเฟ่ต์ฮะ
ผมให้ว่าเป็นปล่อยทุ่งดีกว่า
ปล่อยทุ่งฮะคือผมอ่ะคือตัวไหนที่ดื้อๆเนี่ยผมจะล่ามไว้
ครับ อืม
แล้วล่ามก็ต้องล่ามที่ต้นไม้แข็งแรงหน่อยนึง
ครับ
ตัวไหนที่ไม่ดื้อผมจะปล่อย
ครับ
คือลูกๆเล็กๆเนี่ยผมจะปล่อยให้เห็นว่าเล็กๆเนี่ยจะปล่อยฮะ
ครับผม
แล้วก็ ตัวแม่ที่มันดื้อๆเนี่ยผมจะล่ามไว้หมดจะไม่ปล่อยเลย
ครับ
พอปล่อยปั๊บเนี่ยจะพาฝูงไปเข้า ของเข้าเกษตรกรคนอื่นเข้าทำให้เสียตังค์ครับ
ครับ สาเหตุที่ผมบอกว่าปล่อยทุ่งเพราะว่าที่นี่ไม่มีคอก
ครับ
ไม่มี หลังคาไม่มีรั้วรอบขอบชิด
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็นที่ของใคร
เป็นที่ของเอกชนฮะแต่ก่อนเนี่ย
อ่า
เขาไม่ให้เลี้ยงวัวฮะเขาใช้ปลูกมันสำปะหลัง
ครับ อืม
แต่ต่อมาเนี่ยคือมันสำปะหลังเนี่ยฮะคือถ้าเขาจะเอาคืนพื้นที่จะทำเกษตรหรือจะทำโรงงานเนี่ย
ครับ
เอาไม่ได้
อืม
ก็เลยเปลี่ยนมาให้เป็นชาวบ้านเนี่ยมาเลี้ยงวัว นะครับเพราะถ้าเขาบอกว่าล่วงหน้าคือถ้าเขาจะทำโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะเขาจะบอกล่วงหน้าปีหนึ่ง
อืม อ๋อ
ตอนนี้ผมก็เลี้ยงที่นี่มาโอ้โหประมาณสักไม่ต่ำกว่า20แล้วครับ
แต่เขาก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะทำอะไร
ไม่มีเลยครับ
ฉะนั้นเราก็เลี้ยงต่อไปได้
แต่เราต้องดูแลเขานะครับดูแลต้นไม้เขาดูต้นไม้ที่เป็นหลักๆเนี่ยเขาจะมาปักหมุดไว้
ครับ อ๋อ
แล้วก็เราก็ต้องดูแลพวกไฟพวกอะไรเงี้ยถ้ามีอะไรต้องโทรหาเขาครับ
พื้นที่ที่เราใช้ปล่อยทุ่งเนี่ยประมาณกี่ไร่ครับ
โอ้โห ผมว่าไม่ต่ำกว่า 5,000 ไร่นะครับแต่ที่นี่มันมีเกษตรกรหลายคน
ตรงนี้นะ เวิ้งนี้นะ
ครับเนี่ยมันยาวไปหมดนะฮะหลายแต่ไม่มีเกษตรกรหลายคนที่แบ่งกันนะฮะดูแล
อื มครับ
ของผมก็จะดูผมมีรถไถอยู่ผมก็จะ
ครับ
ปั่นไม่ให้มีหญ้าสูงฮะเพราะว่าการเลี้ยงหญ้าในทุ่งหญ้าเลี้ยงวัวทุ่งหญ้าเนี่ยครับ
ครับ ครับ
มันต้องอย่าให้มีหญ้าแก่เพราะเราเลี้ยงหญ้าโดยตรงเฉพาะโดยตรงเลยไม่มีหัวอาหารเสริมเลย
ครับ
กินหญ้าน้ำเป็นหลักเลย
ผ้าพันไร่นี่ตั้งแต่แนวสันเขานู่นเลยใช่ไหม
เนี่ยสันเขาไว้นู่นนะครับนู่น
พี่น้องมองตามนะครับมองตามในภาพเลยนะฮะแนวสันเขานี่ทั้งหมดคือเป็นพื้นที่
นู่นนู่นนู่นครับเนี่ย ครับ
ที่หมออเนกใช้เลี้ยงวัวแต่ว่าไม่ได้มีหมอคนเดียว
นะครับมีเกษตรกรคนอื่นด้วยครับ
มีเกษตรกรคนอื่นที่มาใช้ประโยชน์กับพื้นที่ตรงนี้ด้วย
ครับ ครับแต่เราก็อาศัยกันดูแลกันนะฮะเพราะตอนคืนเนี่ยมันคือด้วยที่ว่า
ครับผม ครับ
ช่วงหลังมันมีขโมยเยอะ
อืม
เราจะจัดเวรยามมาดูกัน
ครับ
ว่าใครมาวันไหนใครอยู่วันไหนนะฮะมันได้อยู่แต่ว่า
ครับ
ช่วงหลังเนี่ยองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเขาจัดอปพลมาดูแลให้
อืม
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมีขโมยที่จะมาลักวัวเราเนี่ยฮะ
ครับ
มาเอาวัวไปแล้วเอาไปไม่ได้ครับ
เหรอ
ครับ
อืมครับผมหมอครับ
ครับ
ตอนนี้ของหมอเนี่ยมีสายพันธุ์อะไรบ้างฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยครั้งแรกที่ผมเรียนไว้แต่แรกแล้วคือว่า พ่อที่ให้ผมมา3ตัวผมเรียนจบนะฮะเรียนจบมหาลัยเนี่ยฮะเป็นวัวไทยแท้เลยฮะตัวเล็กนะฮะสมัยก่อนโตเต็มที่นะฮะ
ครับครับ ครับ
ไม่ได้300โลเลยครับ
ครับ
ผมก็เลยมาปรับปรุงสายพันธุ์ฮะผมไปซื้อพ่อพันธุ์จากกรปกลางที่ฉะเชิงเทราเนี่ยฮะมาตัวหนึ่ง
อืม อืม ครับ
ตอนนั้นซื้อมา 17,000 โอ้โหแพงมากครับมีแต่คนหัวเราะผม
สมัยนั้น
สมัยนั้นครับเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยครับ
อืม พันธุ์อะไรหมอตอนนั้น <coughs> พ่อพันธุ์อะไร
ครับ ผมซื้อชาโลเล่มาครับ
ชาโลเล่
มาซื้อมาก็มาหอบแดดครับ
<coughs> ครับ
ใครใครเห็นก็หัวเราะฮะมันตอนสัก11 โมงก็นอนน้ำฮะ
ครับ
ไปแช่น้ำมีคนหัวเราะผม
อ่า ครับ
ก็ยังมั่นใจว่าเราตั้งใจว่าจะปรับสายปรุงสายพันธุ์นะฮะเพราะเราขายเนื้อเป็นหลักนะครับเราก็ต้องสายเนื้อมาเลี้ยง
ครับ ครับ
ก็ลองดูวัวผมนะฮะก็จะเป็นสายพันธุ์คล้ายๆกับลูกผสมชาโลเล่ฮะ
ครับผม
นอกจากบางตัวที่ว่าผมผสมพันธุ์ของ บามันแดงที่เป็นของหมอที่เขามาให้นะครับก็จะมีบ้างนะครับ
ครับ ครับ
ฮะ แต่ว่าวัวพวกนี้ฮะมันต้องอาศัยความคงทนฮะเพราะว่า หนึ่งคือเขาไม่มีคอกไง
ครับ
เที่ยงเราต้องเอาไปเข้าร่มไม้บ้างตัวไหนที่เชื้อสูงๆเนี่ยฮะ
อืม
ครับแล้วก็ประมาณสัก3 โมงเราก็ ต้องมาปล่อยให้เขาเล็มหญ้าหลังเลิกงานเนี่ยครับ
ครับ สายพันธุ์ที่หมอบีดออกมาเนี่ยตอนนี้ถือว่าลงตัวหรือยัง
ผมว่า มันการคาดคะเนตลาดเนี่ยยากฮะ แต่ผมเนี่ย
ผมหมายถึงทนแดดทนฝนพอหรือยัง
โอ้พอแล้วครับ
พอใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเราเอาเล่จ๋าประมาณสัก 70-80% นะฮะมันจะเลี้ยงแบบนี้ไม่ได้
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยฮะเต็มที่เนี่ย
<laughs>
75% เนี่ยเราต้องไฟสายแล้วครับ เนี่ยบางตัวจะเห็นตัวนู้นนะฮะที่เป็นลูกของปิงนะฮะตัวไกลๆเดี๋ยวจะดู
อ๋อ ครับ เดี๋ยวพาไปดูนะพี่น้องนะครับ
เป็นของปิงเนี่ยฮะ
ครับ
ถ้าใส่ชาเล่ไปเนี่ยเราจะเลี้ยงแบบนี้ไม่ได้แล้ว ต่อไปเราต้องใส่บราหมันแล้วครับ
อืม
ใส่บราหมันเข้าไป
<coughs> หมอหมายความว่าถ้าถึงสัก75
ครับ
ต้องเอาบามันมาผ่าแล้ว
ต้องผ่าแล้วครับเพราะว่าถ้าต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะเลี้ยงโตยากแล้วเราจะเลี้ยงแบบนี้ไม่ได้แล้วครับต่อไปคือเราถ้าจะเลี้ยงลักษณะนั้นคือต้องเอาไปเข้าโรงแล้วต้องอยู่ร่มตลอด
ต้องผ่าแล้ว ถ้าอยู่แบบนี้อาการเป็นไงฮะ
โอ้หอบครับ
หอบรับประทาน
หอบรับประทานแล้วก็ถ้าเกิดเราปล่อยนะฮะมีเชือกเนี่ยฮะ
ครับ
ไปพันต้นไม้เนี่ยถึงกับสัญญกรรมเลย
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเพราะแดดมันแรงนะฮะแต่ว่าถ้าเรามีเวลาดูเนี่ยฮะถ้าปล่อย
อืม ครับ ครับ
เขาจะโตเร็ว
อืม
อัตราแลกเนื้อจะโตเร็วมากครับ
ครับครับ
ฮะระหว่างบราหมันกับชาเล่เนี่ยฮะถ้าอายุเท่ากันเกิดวันเดียวกันเนี่ยฮะ
ครับ
ถ้าขายพร้อมกันน้ำหนักผิดกันมาเป็น100 โลครับ
โอ
เป็น100 โลครับ
้ อันนี้คือประสบการณ์ล้วนๆเลยที่
ประสบการณ์นะครับก็ ประมาณนั้นแหละครับประมาณนั้นเลย
อืม
อย่างน้อย70 โลต้องได้ครับ
ครับครับ
ฮะ
โอ้เนี่ยนะครับนี่คือประสบการณ์ล้วนๆที่หมอมาถ่ายทอดให้เราได้รู้ในวันนี้ เดี๋ยวช่วงต่อไปผมจะให้หมอพาดูวัวหน่อยครับ
ครับ
นี่คือพ่อพันธุ์ ในทุ่งของหมอนะครับ
ครับ
ต้องเรียกว่าในทุ่งนะเพราะว่าคอกก็ไม่มี <laughs> อะไรก็ไม่มี
ครับ ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้นี่ผมซื้อจากเพื่อนมาครับ
โอ้
ซื้อเพื่อนมาชื่อพี่รมฮะเพราะคนขายให้ชื่อพี่รมก็เลยชื่อพี่รมฮะ
ครับ ครับ วัวก็ชื่อพี่ลมตาม
พี่รมตามเลยฮะเพราะว่าวัวมันเยอะฮะเราจะตั้งชื่อ
อืม
มันก็ลำบากครับเลยชื่อคนซื้อมาครับตอนผมซื้อมา65,000ครับเมื่อสัก4
ครับ
ปีที่แล้วครับ
โอ้โห ยาวใหญ่มากพี่น้อง
โอ้ถ้าอ้วนเนี่ยก็ใหญ่เหมือนกันนะฮะ
นี่ฮะ นี่ครับตัวนี้จุดเด่นเลยนะลำตัวยาวมากๆพี่น้อง นะฮะ ข้อขากระดูกไม่ต้องห่วงเลยครับนี่คือเลือดประมาณเท่าไหร่ครับหมอตัวนี้
โอ้ผมว่าน่าจะมาสัก 65% นะครับ
ครับครับ
65แล้วครับ
ครับ
เพราะว่าเขายังมีตะงอกอยู่เป็นของบราหมันอยู่บ้างครับ
มีบาร์มันมานิดๆนะฮะ
เออ แม่เพราะแม่เขาเป็นบราหมันครับที่ผมซื้อมาเนี่ยแม่เป็นบราหมันสีขาว
ครับ อ๋อครับ
ครับ แต่เขาว่ามันจะมีตำหนินิดนึงฮะคือหน้าเขาจะเป็นโพโพนิดนึงฮะ
ครับผมครับผม
หลายคนเขาเรียกแบบโพมีสักคนขอซื้อผมนะผมก็ไม่ได้ขายนะ
อืม
เพราะว่าเวลาที่หมอไม่มาผสมเทียมผมเนี่ยฮะต้องใช้งานเขาครับ
ต้องใช้งานเขาตัวนี้
ครับ
ผลงานเขาเป็นไงบ้างส่งลูกเป็นไงฮะ
โอ้ ได้หลายตัวอย่างฮะเดี๋ยวจะพาไปดูฮะ
ครับผมครับผม
ได้อยู่ แต่ว่าบางทีเขาน้ำหนักเยอะนะฮะเวลาขึ้นแต่ละครั้งใช้เวลานาน
ครับ อืม
เพราะว่าน้ำหนักเขาเยอะ
ครับครับ
ก็เลี้ยงไว้งี้นะครับเอาไว้ทีเอาไว้ดูเอาไว้เล่นกับมันฮะเวลาเหงาเหงา
ครับผมแก้ขัดเนาะ
แก้ขัดครับ
แก้ขัดได้ด้วยแล้วก็เป็นเพื่อนได้ด้วย
ครับ ครับแต่เชื่อง
เชื่องดีไหม
เชื่องครับจริงๆมีสะพายอยู่นะฮะแต่ว่า
อืม
ผมเอาสะพายออก
ครับ
เพราะว่าทีช่วงขโมยเยอะๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้มาดูแลเลยเอาสะพายออกไปครับ
อืม ผมลืมถามหมอปล่อยไว้อย่างเงี้ยเคยมีหายบ้างไหม
เออ ของผมไม่มีหรอกครับเพราะว่าที่นี่เขา
เหรอ
ค่อนข้างเอ็นดูผมไงเพราะผมเป็นหมออนามัยไง <laughs> มีอะไรเขาก็โทรตามผมมีรถแปลกๆคนแปลกเขาก็โทรตามผมมาดู
<laughs> อ๋อ
ครับ
ครับครับแล้วกลางค่ำกลางคืนละหมอ
ผมก็มาดูบ้างครับมาดูบ้าง
ครับ
มาดูบ้างคือมาวันสองหนสามหนแต่เช้าเย็นต้องมา
อืม
ดึกก็ต้องมาฮะ
ครับครับ
ครับ
แล้วจริงๆแล้วเคยนับวัวตัวเองบ้างไหม
คือจริงๆอ่ะพ่อเขาบอกว่าวัวเนี่ยห้ามนับครับ
เพราะว่า
พอนับแล้วจะมีอันเป็นไปนะโบราณเขาว่านะ
<laughs>
ก็ต้องประมาณเอาฮะว่าประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ฮะ
ก็ ถือตามคำโบราณ
ครับ
ครับผม
เออครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูกลุ่มแม่พันธุ์กันครับ
นะครับ
เอาละครับพี่น้องครับนี่คือ กลุ่มของ แม่พันธุ์นะฮะของหมอเนกนะครับ ตรงนี้ ก็จะกินนอนแบบนี้เลย
ครับอยู่นี่เลยครับ คือเราเนี่ยจะมีจุดรวมพลฮะคือหมายความว่าถ้าผมเอาน้ำมาให้เขาเนี่ยฮะ
โอ้โห ครับ
เขาก็จะอยู่นี่เลย
ครับจุดรวมพลก็คือที่กินน้ำอยู่ตรงนู้น
ครับเพราะว่าบางช่วงหน้าแล้งเนี่ยผมต้องเอาอาหารมาให้ครับอาหารก็ฟางครับ
อ๋อ
ถึงปล่อยไปกลางวัน
อืม
กี่โมงนะฮะ3-4 โมงก็ต้องมา เราก็จะมาเช็คจำนวนวัวที่นี่ฮะว่ามีกี่ตัวหายไปบ้างกี่ตัวจะรู้หมดครับ
ครับ อืม อืม อืมมีสัญญาณอะไรเรียกได้ไหมเวลาเขาอยากจะให้เขามาหาเนี่ยครับ ถ้า
โอ้ได้ครับเห็นจริงผมใช้รถวิบากฮะ KLX
อืม
แต่วันนี้ผมไม่ได้เอามาเพราะว่าผมมาจากที่ทำงานถ้ามีรถวิบากผมมาเนี่ยครับ
ครับ ครับ
มาจอดปุ๊บเนี่ยเขาจะมากันหมดฮะ
เขาแค่ได้ยินเสียงเขาจะมาแล้วมารอแล้ว
ครับ ครับ มารอแล้วครับ
มารอเช็คชื่อแล้ว
มารอเช็คชื่อแล้วครับ
<laughs> โอ้พี่น้องครับนี่ก็เป็นอีก แบบหนึ่งรูปแบบหนึ่งเลยนะครับสำหรับ การเลี้ยงแบบ ปล่อยทุ่งนะฮะไม่ใช่ไล่ทุ่งนะพี่น้องนะเพราะว่าไม่มีใครมาตามดูแลไม่มีใครมาตามไล่เพียงแค่ออกมาดูแค่วันละครั้งสองครั้งเท่านั้นเองนะครับผมเลยต้องบอกว่าปล่อยทุ่งนะครับไหนหมอตัวไหนที่
ครับ
หมอพูดเมื่อกี้ว่าเป็นลูกของ
ไอ้ลูกของพ่อพันธุ์ใช่ไหมฮะ
ครับผม
นี่ตัวสีแดงนี่ครับเนี่ยสีแดงเนี่ยตัวสี
นี่ใช่ไหมเขาส่งลูกแบบนี้เลยใช่ไหม
ส่งรูปแบบนี้ครับอันนี้3ตัวเนี่ยไอ้2ตัวเนี้ฮะแดงทั้งคู่เนี่ยฮะสีขาวไม่ใช่
อ๋อที่อยู่หน้ากล้องนี่นะ
ครับ
อยู่หน้ากล้องนี่คือลูกของเจ้าพี่ลม
อ่า ครับ พี่รมครับ นู่นอีกตัวนะครับตัวสีแดงนู่นนะฮะ
อ๋อส่งลูกสีแดงหมดเลย
ครับเพราะว่าแม่เขาสีแดงครับ
อ๋อแม่แดงลูก
อ่า
พ่อจะออกนวลๆหน่อย
ครับ
ก็เลยได้ลูกสีนี้
ครับ
ออกจะสีเขาเรียกอะไรทองหรือเปล่า
สีทองทองครับ
ครับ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 โอ้
ซึ่งผมเองก็มั่นใจว่าผมก็ชอบวัวโทนนี้อยู่แล้วครับ
ครับครับครับ
ไม่โทนขาวก็โทนคล้ายๆแดงเนี่ยฮะเราจะผสมต่อได้ง่ายครับ
ครับผม สวยดีครับหมอ สวยเลยเนี่ยฮะก็จะมียังมีบาร์มันติดมาด้วยเนาะ
มีบ้างครับ
<laughs> ยังมีบาร์มันติดมา
เพราะว่าเรามั่นใจว่าถ้ามีว่าบ้านเนี่ยยังทนแรงทนอะไรได้ครับ
ครับ ครับใช่ใช่
ครับ
หมอแล้วยังขนหนาๆเนี่ยสองตัวเนี่ย
พวก
ไหวไหม
ไอ้พวกนี้ไม่ใช่ฮะพวกนี้เป็นลูกสมเทียมครับ
อ๋อ
ไอ้ตัวนั้นไอ้นู้นลูกไอ้นะผมจำไม่ได้ของวิไลฟาร์มครับ
ครับ
อะไรนะ อะไรนะผมจำไม่ได้ มีใบสมเทียมอยู่ในรถนะฮะ
ครับ ไม่ผมหมายถึงว่า
บูชเชอร์ฮะ
อ๋อ
ลูกบูชเชอร์
ผมหมายถึงว่าเขาจะรอดไหม
อ๋อรอดครับ เพราะว่า
ไม่หอบไม่อะไรใช่ไหม
ไม่ฮะเพราะพวกนี้เขาเนี่ยอายุประมาณ5 เดือนเองครับ
ครับก็คือรอดแล้ว
รอดแล้วครับเพราะว่าตัวเมียเนี่ยฮะเราต้องเอาเลือดสูงไปก่อนฮะเพราะต่อไปเราก็ต้องพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับ
อืม อ๋อ เอาพ่อมาผ่า ถ้าเกิดมันสูงมากๆก็ถึงเอาพ่อมาผ่าทีหลัง
ครับครับ
อ๋อนู่นนะฮะตอนนี้เขากำลังจะเดินไปที่จุดรวมพล
ไปกินน้ำนอนนู่นหมดเลยครับ
อื
ก็อย่างตัวนี้ก็ลูกปิงฮะเนี่ยลูกปิงฮะ
ม ครับที่เดินอยู่นี่ใช่ไหม
ลูกปิงครับ
ครับอาจจะไกลนิดนึงนะพี่น้องนะผมเองก็กลัวที่ว่าวัวเขาจะตกใจก็เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะเดินค่อยๆเดินตามไปเรื่อยๆนะครับคุยกับหมอไปเรื่อยนะฮะ
ครับ
<coughs> เป็นวัวปล่อยทุ่งที่ สวยจริงๆพี่น้องผมต้องใช้คำนี้เลยเพราะว่า หมอเองก็บีดมานานใช่ไหมครับหมอ
ก็28 ปีแล้วครับ
กว่าจะได้ถึงขนาดนี้ก็เริ่มจากพันธุ์ไทยตัวไม่เกิน300โล
ครับ
อย่างที่เล่าให้ฟังเลยใช่ไหมฮะ
ผมไม่ผ่านมาเยอะแล้วครับเลี้ยงวัวขุนกับเลี้ยงมาแล้วครับ
ครับครับครับ แล้ว ผสมพันธุ์บอกแล้วแล้วตอนขายแล้วครับหมอ
ผมอ่ะคือผมเนี่ยฮะเราถ้าขายเป็นตัวเนี่ยฮะสมัยก่อนพ่อจะขายเป็นตัวเราจะเสียเปรียบพ่อค้าคนกลางไง
ครับ
เรากะไม่ค่อยเป็นนะฮะพวกพ่อค้าคนกลางเขาขายกันซื้อทุกวันเขาแม่นไง
ครับ
ช่วงหลังๆเนี่ยผมถ้าเป็นตัวเมียผมไม่ขายเลย
อืม
ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยครับผมก็ถ้า ถึงเวลาเนี่ยผมมีคอกที่บ้านครับประมาณ 7 เดือนเนี่ยผมจะแยกหมดครับ
อ๋อ ถ้าเป็นตัวผู้นะ
ฮะ7 เดือนผมจะกลับไปไว้ที่บ้านหมดเลยครับ
อ๋อ แล้วเสร็จแล้วก็ ขายให้ลงขุนเหรอฮะหรือยังไง
ก็ ไม่ผมส่วนมากผมจะมีโรงขุนผมเองด้วยครับ
อ๋อ
แต่ช่วงหลังไม่ค่อยได้ขุนฮะเพราะว่า
ครับ
ราคาขุนเนี่ยมันไม่ค่อยแน่นอนฮะ
ครับครับครับ
ขุนแล้วก็ทีมันไม่มีคนจับแล้วก็จะลำบากส่วนมากก็จะจับขาย
ครับ
เป็นกิโลไปเลยครับ
ครับ
นี่ยังมาไม่ครบเลยฮะน่ายังหาอยู่บ้าง
ครับผม
4-5 ตัว
ครับผม แถวแถวไกลๆนู่นก็ใช่ใช่ไหม
ใช่หมดครับ
นู่นฮะ
มันอยู่มีฝั่งนู้นอีกประมาณ 5-6 แม่ครับฝั่งไกลๆนู้นนะครับ
อืม อันนั้นคือเราผูกไว้หรือยังไงฮะ
ผมผูกไว้ครับ
ตัวนู่น อ๋อถึงว่ามันยังไม่มา
เพราะว่าไม่ผูกเดี๋ยวจะพาไปเข้าไร่เกษตรกรคนอื่นฮะ
คือพูดง่ายๆว่าตัวที่เป็นตัวนำหรือว่าตัวจ่าฝูงเนี่ย
ครับ
จะโดนผูกไว้
ผูกไว้ครับ
อ๋อคือพวกนี้ถ้าไม่มีตัวนำก็ไม่ไปไหนไกล
ไม่ไปครับ
จะอยู่แถวๆบริเวณนี้
เขาเกิดที่นี่ครับ
อ่า
เขาเกิดที่นี่เขาจะอยู่แถวนี้ฮะคือถ้าไปก็ไปหมดเลยครับ
อ๋อ โอ้นี่คือ วิถีไล่ทุ่งแท้ๆเลยครับพี่น้องครับกินนอนกลางลานแบบนี้เลยนะฮะ สุดยอดครับสุดยอด เนี่ยนะครับพี่น้องครับว่าไม่มีอะไรเลยก็มีที่หมอเรียกว่าจุดรวมพลนั่นแหละครับเป็น อ่างสำหรับใส่น้ำดื่มนะฮะจะมีอยู่2จุดตรงนั้นแล้วก็ มาที่ตรงนี้อีกหมอเอาน้ำมาจากที่ไหนครับ
คือผมมาจากบ้านฮะผมจะมีรถคันเก่าอีกคันหนึ่งฮะจริงๆน้ำตัวนี้ก็มีนะครับแต่ว่าบางทีเราเลี้ยงควายด้วย
อ๋อ อืม
บางตัวเขา รังเกียจน้ำควายเขา ไม่ยอมกินแต่ว่าพอให้น้ำสะอาดที่มันเป็นน้ำบาดาลมาเนี่ยฮะผมเอามาวันละประมาณ600
ไม่เขาไม่กิน
ลิตร
ครับ
600 ลิตรฮะ มาเช้ามาเย็นตลอดฮะมันมี3จุดอยู่ที่จุดฮะเขาก็จะมารวมพลอยู่นี่ฮะเพราะว่าแต่ผมว่านอกจาก
อ๋อ อ่า
หญ้าแล้วเนี่ยฮะน้ำก็สำคัญครับ
ครับผม
ถ้าน้ำสะอาดเนี่ยมันจะดีฮะ
ครับผม
มันก็ วัวจะได้กินได้เยอะแล้วก็เหมือนกับได้ สังเคราะห์อาหารได้มากกว่าเดิม
ครับ
ครับ
หมอครับ แบบนี้แน่นอนมันต้องมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย
ครับ
ผมอยากให้หมอบอกถึงข้อดีกับข้อเสียบ้างครับ
คือข้อดีเนี่ยฮะคือ เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ครับ
เราก็ปล่อยวัวกินหญ้าตามปกติฮะ
ครับ
คือหนึ่งเราจะเสียค่าน้ำมันรถไถผมมีรถไถฮะรถไถฟอร์ด6
ครับ
6 6610นะฮะ
ครับ
จะต้องปั่นหญ้าบริหารจัดการหญ้าแต่ละปีเนี่ยอย่าให้หญ้าแก่
อ๋อ
อย่าให้สูงนะครับแล้วก็ต้องการทางไฟไว้นะอย่างไฟที่ไหม้ที่นู่นนะฮะเราการทางไฟแล้วไม่มาถึงวัวเรา
อ่าครับ ครับ
นะครับแล้วก็ นอกจากประหยัดแล้วนะคือหนึ่งเนี่ยฮะเรา มันเหมาะสำหรับคนที่มีอาชีพอย่างผมฮะ
อืม
ไม่ใช่อาชีพเลี้ยงวัวอย่างเดียว
ครับ
ไม่ใช่อาชีพราชการอย่างเดียวเรารับราชการด้วยเลี้ยงวัวด้วยผมทำนาด้วยทำสวนด้วยนะครับ
ครับ อ่า โอ้โห
มันก็ใช้เวลาที่มันว่างๆเนี่ยฮะช่วงเย็นช่วงเช้าช่วงมืดๆเนี่ย
ครับ
มาดูได้
ครับ
แต่ว่าเราต้องมี เราต้องรวมกลุ่มกันฮะเป็นชมรม
ครับผม ครับ
เอาไว้ดูแลร่วมกันว่าวัวแต่ละตัวเนี่ย
อืม
มันไปทางไหนดูยังไงวัวใครโดยมากวัวผมจะจำได้ฮะวัวผมจะไม่ค่อยเหมือนวัวใคร
ครับ ครับ
เพราะว่าผมไม่ได้สนสะพายผมใส่ห่วง
ครับ
ครับ
ข้อเสีย
ข้อเสียวัวไร่ทุ่งเนี่ยฮะคือหนึ่งวัวที่อยู่ทุ่งโล่งๆเนี่ยฮะ
ครับ
คือเวลามีโรคระบาดเนี่ยจะป้องกันยาก
อืม
เพราะอย่างโรคปากเท้าเปื่อยมาเนี่ยฮะ มันไม่มีที่กันไม่จากฉีดยาฆ่าแมลงไม่จากฉีดยาฆ่าเชื้อยังไง
ครับ
เพราะว่ามันมากับนกยางบ้างอะไรบ้างเนี่ยฮะมันจะป่วยมากกว่าที่อื่นป่วยเร็ว
อืม
อ๋อแล้วมันจะไวมาก
อ๋อ ครับ
ไวแป๊บเดียวเป็นแทบทุกตัวฮะ
อืม
ฮะประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่อง การที่จะดูแลทรัพย์สินเนี่ยมันลำบากเพราะเราปล่อยรวมๆเนี่ยฮะ
ครับ อืมครับผม
ถ้าเราไม่มั่นใจหรือเราไปดูแลไม่ทั่วถึงเนี่ยโดยมาก มิจฉาชีพ
ครับ
ชอบมาฮะ
ครับ
ยิ่งช่วงที่วัวราคาแพงๆเนี่ยต้อง
ครับ
จัดเวรยามกันไปดู
ครับ
ครับ
ครับ ก็ผมขออนุญาตไม่บอกพิกัดนะฮะขออนุญาตไม่บอกพื้นที่นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าอยู่ในพื้นที่
อืมครับ ครับ
อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองก็พอนะครับ
ครับ
คงไม่ชี้เป้านะครับเพื่อความปลอดภัยของวัวปล่อยทุ่งแบบนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สินของหมอเองด้วยนะครับวันนี้ผมขออนุญาต ไม่บอกว่าตรงนี้คือพื้นที่อะไรแต่ว่าวันนี้ผมมานำเสนอก็คือว่าอยากจะให้พี่น้องเนี่ยครับได้รับรู้ว่าการเลี้ยงวัวแบบนี้ก็ทำได้ในอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันเอาละครับหมอครับสำหรับ
ครับ
ช่วงสุดท้ายนะฮะฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรบ้างครับผม
ครับ คือต้องยอมรับนะว่าช่วงนี้ฮะเราคุยจริงๆว่ารัฐบาลเนี่ย ไม่ได้ส่งเสริมเรื่องเกษตรทักษะนะฮะเพราะว่าผลิตผลการเกษตรเนี่ยก็ตกต่ำฮะ
ครับ ครับ
การเลี้ยงสัตว์เนี่ยฮะผมยังยืนยันว่ายังช่วยเกษตรกรให้มีรายได้นะครับ
อืม
ผมเรียนหนังสือมาเนี่ยพ่อกับแม่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายส่งพวกผมเรียนมาจบปริญญาตรีปริญญาโททุกคนนะฮะ
ครับ
ถ้าเรายึดมั่นในอุดมการณ์แล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ผมคิดว่าการเลี้ยงวัวเนี่ยฮะยังทำได้อยู่นะครับยังทำรายได้ที่จะ
อืม
ส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้แล้วก็
ครับ
ให้ลูกหลานได้เรียนหนังสือหรือว่าทำอาชีพอื่นควบคู่ไปด้วยครับได้อยู่ได้อยู่
ครับ ครับผมยังได้อีกไกลยังได้อีกนาน
ครับครับ ผมเลี้ยง
สำหรับสายเนื้อนี้ใช่ไหม
ผมเลี้ยงวัวตั้งแต่ ปี236ครับตอนนั้นวัวกิโล48บาทครับ
ครับครับ
48บาทฮะตอนนั้นวัวหญ้า48บาท
ครับ
จนสูงสุดใน108บาทนะฮะขึ้นขึ้นลงลงไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม ครับผม
นะฮะก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณนัก80-90ผมว่าอยู่ได้นะ
ครับ
ถ้าเราไม่พึ่งพาเทคโนโลยีใช้อาหารมากเกินไปผมว่าอยู่ได้อยู่
ครับ อืมครับผม
ครับผม
คำถามสุดท้ายอนาคตตัวเองกับวัวยังไงครับหมอ
ครับ <laughs> จริงๆหลายคนก็ว่าผมอยู่ครับว่าผมจริงๆหน้าที่การงานผมเนี่ยฮะไม่น่าจะทำอาชีพแบบนี้นะครับแต่ผมรักของผมนะครับผมคิดว่าผมก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ ครับผม ครับ
พอถึงจุดหนึ่งถ้าลูกสาวผมเรียนจบนะครับผมก็อาจจะลาออกมาเลี้ยงวัวโดยตรง
ครับ อ่า
หรือว่าจะถ้าเศรษฐกิจแบบนี้ผมก็คงจะรับราชการต่อไปจนถึง60ปีแล้วก็หลัง60 ปีแล้วเนี่ยผมก็จะทำฟาร์มเต็มรูปแบบฮะ
<laughs> ครับผม
เต็มรูปแบบเลย
ครับผม
ครับ
ก็ขออวยพรให้หมอไปจนถึงฝั่งฝันที่ตั้งใจไว้วันนี้ขอบพระคุณมากครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ เป็นไงบ้างครับพี่น้องครับฮะก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ จริงๆวันนี้ มาถึงก็เป็นช่วงเย็นแล้ว แต่ว่าก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับนะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกร อีกหลายๆคนเหมือนกันนะครับ เอาละครับ เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ